กราบสวัสดีครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรทำนะครับ ก็ มาเล่น Free Fire แก้เบื่อแล้วก็เราจะสุ่มแชทโลกกัน มันเปิดแชทโลกแบบหาคนอื่นยังไงนะ จำไม่ได้แล้วผมไม่ได้เชี่ยวชาญขนาดนั้น อ่ะ Silver ถึง Silver Diamond อะไรแล้วกันเดี๋ยวก็เจอเด็กเปรตเยอะ กิ่งแก้ว Silver จริงๆนะ ถึงแม้ผมจะ2ดาวก็กากเหมือนเดิมนั่นแหละครับ
ชื่ออะไรอะ
อะไร
ชื่ออะไร
ไม่บอก
คือบอกหน่อย
MK Upton
ชื่ออะไรนะ
MK Upton
ไอ้นี่เหรอ
ฮะ
คุณใครอ่ะ
เอ้าก็สุ่มแชทโลกไง
อยากเล่นย่านคนชินอ่ะ
อะไรนะ
อยากเล่นย่านคนชินอ่ะ
ย่านคนชิน ไข่เนี่ย
หาเจอยัง
แป๊บนึงหาอยู่ ต้องหาแล้วทุกคนผม
มันอยู่ข้างล่าง
อ๋อย่านคนชิน
แถวแถวสร้างห้องอะไร อันนี้เหรอไม่อยากเล่นอันนี้แหละ
มันเป็นยังไงนะย่านคนชิวเหรอ มันย่านคนชิวนี่หว่า มันตกภาษาไทยหรือเปล่าวะ ทุงทุงทุงออกมาใหม่ก็ มันจะเข้าใส่ทุงทุงทุงเต็มเลย นี่ทุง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 เลย เอาดีกว่า อัตราการติด10อันดับแรก ก็เขาก็น่าจะได้กับบอทละมั้ง อันนี้ผมไม่ดูนะ ออกไป นี่ก็ออกไป ไปดูกันว่าผมจะเล่นยังไงผมก็ต้องเล่นทีมนะก็คือผมก็จะ
Well, this certainly is no greaser. Where's the food? The girls?
มีแต่คนใส่ทุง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 ซาฮูกันเต็มเลย เอ้ยอันดับที่28ของประเทศไทย เก่งน่าดูเลย เขาอาจจะได้อันดับที่1ก็ได้ใครจะไปรู้ เพราะเขาเป็นถึงอันดับที่28ของไทย ไปเถอะ เฮ้ยเชี่ย ขอโทษทีครับที่ผมพูดคำหยาบ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
แต่มีสเต็ป โอเค ลงพลาสเลียเลยแล้วกัน
Do I have a plan? Eh, I'll figure it out.
ปกติผมก็จะหัวร้อนนั่นแหละก็คือแต่ผมก็เริ่มปรับตัวเองให้ไม่หัวร้อน แต่ก็ยังมีบางครั้งที่หัวร้อน ก็หัวร้อนมันเดิมมันเยอะนะครับ
ไปตรงนั้น
เป็นไง
ได้ปืนแล้ว
ใครวะ มีทุกคน เดี๋ยว อะไรวะเนี่ย
ขอของหน่อย
ได้ปืนแล้ว
ขอของหน่อย
วิ่ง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 เอ้ยขออะไรเอ้ยไม่มีใครเก็บกุญแจคลังแสงเหรอ
ขอของหน่อย ไปที่คลังของหน่อย
คลังแสง
เฮ้ยรำคาญอย่าเพิ่งกด ไม่มีใครขี่รถนี่ในทีมผม นั่นไง แต่มันหายไปแล้ว อุ๊ย เอ้าโดนแย่ง เอากระเป๋าสามไปก็ได้
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
ผมเลือกปืนอะไรถ้าขัดใจของพวกคุณก็ ขออภัยด้วยนะครับผมจะเลือกตามความถนัดความชอบอะไรนะไอ้มีกระสุน
ขอของหน่อย ขอบคุณนะ
เอาถ้างั้นเราจะเก็บไปก่อนเดี๋ยวจะไปหากระสุนเอา อะไรนะ โอ้โดน ตัวเกียน มีกระสุนลูกซองไหมอ่ะ เก็บเหลือไว้ ไอ้เสียงแบบนี้มันจะติดลิขสิทธิ์ไหมวะจิ้งเชิงจิ้งจึกไหมเนี่ยเสียงเอฟเฟกต์เสียงอะไร ติดลิขสิทธิ์ไหม นี่ไง กระสุน ห้องซ้ายเปิดยังเหลืออีก1 นาที โอเค เก็บไปเรื่อย
มายามายา
ของอยู่นี่
กูไม่ได้จะกล่องเลย
อยากได้เงินซื้อ item
ชื่ออะไรเนี่ย เอ้ย ลงพูดคำหยาบอีกแล้ว ขออภัยนะครับ อะไรอ่ะ มันพูดอะไรของมันนะ อีก30 กว่าวิ ไม่เจอคนเลยเหรอ เหลือ32คนเลย เหลือ33คน ชุบกันคนหนึ่ง มากินเค้กดีกว่า เผื่อได้ของอะไรที่ดีๆ
ว้าว
โอเคเอาปืนนี้แล้วกัน โอเคข้างแสงหมดแล้ว
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
อือฮึ
ของอยู่นี่
ไม่เก็บเสียงดีเลย
ขอของหน่อย
ทำไมไม่มีปืนที่ผมอยากจะเล่นเลย ไปดีกว่า โอ้โหสีทองหมดเลยนี่หว่า ตรงทุกเม็ด ก่อน อีกสักหน่อยเพื่อนผมก็จะมาแล้วแต่ตอนนี้ประมาณ 5:58 วันนี้วันที่ 13 มิถุนายน พ.ศ. 2558 เอ้ย 18 วะ 68 นั่นแหละ พวกผมมันยังไม่มาเลย ต้องละเอียดไว้ก่อน ฟาร์มโทเปียมีคน จริง
ว้าว
ว้าว ทำไมมันต้องพูดว่าว้าวด้วย ไปฟาร์มโทเปียกันเถอะ
ไปตรงนั้น
ตรงไหนวะ ไหนไปตรงไหน ไม่เห็นมี อะไรเลย ฟาร์มโทเปียอาจจะมีคน
ขอของหน่อย
แต่ว่ายังไม่เห็นตัวคนเลย
ของอยู่นี่
อะไรทำไมเบอร์สี่ อะไรนะ สเก็ตบอร์ดไปเหรอ
ของอยู่นี่
ไม่ใช่ โอเค เต็มชุดแล้ว
ของอยู่นี่
นั่นมันพูดอะไรของมันของนู่นของนี่นั่นอยู่นั่นแหละ เบอร์สามก็ตามมา กำลังมีคน นั่นไงจุดสีแดง เก็บหมดตี้ ยังมีคนไหม <coughs> มันยังมีคนไหม ไม่มั่นใจหรือว่าหมดแล้วแค่นี้ใช่ไหม น่าจะใช่ เฮ้ยทำไมมันอันนี้มันดูวิ่งเร็วจังวะ เก็บเหรียญไว้เผื่อ เพื่อนเสียชีวิตอะไรแบบนี้ก็เสียชีวิต เฮ้ย
ของอยู่นี่
นี่มันของดี มาลงตรงนี้เลย โอเคเฮ้ย เช็คก่อนไหมวะ ตอนนี้ผมน่าจะอยู่ท้ายตาราง 0 0นี่คนท้ายตารางอยู่หัวตารางทำไมมันเป็นอย่างนี้ โอเคของมาแล้ว ไหนดูซิปืนอะไรจะเป็นปืนสีแดง ไม่มีปืนแดงมีแต่ปืนส้มปืนเหลือง
ของอยู่นี่
ปืนนี้ไม่อยากเอาอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยมันตก ทำไมผมไม่เจอคนเลยอ่ะ ยังไม่เจอคนแม้แต่สักตัวเลย สักคนดิ คนหายไปไหนหมด ถ้าเป็นอย่างนี้อ่ะ ผมจะคิดว่าถ้าเป็นอย่างนี้นะ แล้วถ้าผมเจอคน ผมจะแพ้เขาแล้วผมก็จะตุย อะไรเนี่ย แต่ป้องกันจะลงมาเหรอ น่าจะใช่ ผมขัดใจ มันมีหมวกใหม่เข้ามาอยู่นะ ทำไมผมไม่เจอมันเลย ก็ไม่เห็นคนอยู่ฟาร์มโทเปียแล้วนี่ ได้เวลาเข้าวงแล้ว ทุกอย่างเตรียมพร้อม
ไปตรงนั้น
ผมเห็นละ โอ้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  โอ้โหปิตตี้เลย อยู่ข้างบนหัวแมวอีกเยอะ อุ้ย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  ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ทำไมมันยิงแรงจัง โอเคเต็มแล้ว โอ้มันลุมมันลุมมันลุม ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยเพื่อนฉันหน่อยช่วยฉันหน่อย แตก สวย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  ขอบใจมากเพื่อนที่มาช่วย
กูไปสู้กู ดูไปสู้กูหยุดไปเก็บกูสู้กูหยุด อย่าอย่าหยุดอย่าอย่ากูจะได้ของปืนกูนี่
ไอ้นี่ใครอ่ะ
เดี๋ยวเก็บกูสู้กูได้เดี๋ยวเก็บกูสู้กูได้เบอร์ยังไง สู้กูแล้ววะเนี่ยไปสู้กูหยุดไปสู้กูเรียกมึงไรนะ
ได้ได้ไปพูดกูนะไปช่วยกูนะ
พี่อยู่พี่พี่ นี่อยู่นี่นี่สู้อยู่นี่เล็บหมอกูได้แห้งครับ
เสียงมันเหมือนเพื่อนผมในห้องจังเลย
สู้อยู่ทางก็ได้สู้อยู่นี่ก็ได้นี่ นี่
มันอยู่ไหนกันวะ
สู้กูสู้กูคนหนึ่งคนใด กูเรียกกูจะเกิดนี่กูอยากได้ของกูนี่
โอ้ยเชี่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 ย
กูดูแม่กู ให้ได้เกิดด้วย
เชี่ยไม่ตาย
Double kill.
กระสุนซองบ่ นี่ไง โอเค ถึงไหนถึงไหนเชี่ยอยู่บน ผมต้อง มันจะยิงผมไม่ได้ แตก
Wipe out.
ผมรักเพื่อนผมรักคิวเพื่อนผมไหมวะ อะไรเนี่ย
ไปตรงนั้น
อันนั้นแชทห้องผม ยังไง โอ้โหแก๊งทุงทุงเต็มเลย แก๊งทุงทุงมาจากไหนเนี่ย แก๊งทุงทุง4 คน ได้มา4 คน จะคิดกันนะทุกคน คนหนึ่งอยู่ตรงนั้น
ของอยู่นี่
โอเคผมเห็นแล้ว โอ้ย โอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยเอา ทำไมผมมันยิงผมแรงจังอะ ชุบหน่อยชุบหน่อย อันนี้มันมาเป็น3 คนแน่เลย แล้วมันก็ ไม่รู้ว่ามันอยากเล่น3 คนหรือ4 คน ไปเก็บศพผมแล้ว ได้เก็บเสียงได้แล้วผมไม่อยากโกรธนะแต่ ก็ไม่มีตู้ชุบแล้วเพื่อนมาแล้ว ผมแตกแล้วแหละ เอามันยังจะบุกไปชุบผมอยู่เหรอ ขอบใจมากนายเลยเพื่อนไป 6,800
Do I have a plan?
โอ้โห
Eh, I'll figure it out.
โอ้แล้วผมมีแค่ปืนเองอันเนี้ย ผมมีแค่ปืนอันเนี้ยแล้วของผมมันอยู่ในนั้นน่ะ ผมต้องทำอย่างไรดี ก็ต้องสู้จ้ะ เดี๋ยวค่อยไปเก็บศพเอากันเนาะ เพื่อนขี่รถมา เก็บของหน่อย เฮ้ย ของดี
ของอยู่นี่
ต้องอาศัยเก็บศพคนหรือว่าอะไรกัน 18 นาทีแล้ว 18 นาที 29 วิ อีกคนเดียวเอง อุ้ยเหี้ย อุ้ย โทษทีครับ ผมพูดคำหยาบ ดูแม่งเลย เฮ้ย พูดแม่งแล้ว เคยตายแล้ว อึดถึกทนจังวะ โอเค ชนะบูย่า ผมยิงหัวไป 81 damage บวก 55
That's right.
ใครอยู่หัวตาราง ผมอยู่หัวตาราง
You can't.
3332 14 นาที 57 นา 57 วิเหมือนกันเหรอ เอ้า ผมตายแล้วนะ 17 เอ้ย 14 นาที 57 วิเหมือนกันเหรอ โอเค ผมว่าจะไปถ่ายฟีฟ่าอยู่นะ ฟีฟ่าอัปเดตใหม่ โมเดลสวยมากเลย อะไรนะ อ๋อ บัตร ถ่ายสักแป๊บนึง สุ่มของแล้วก็ปิดคลิปแล้ว เฮ้ย อะไรเนี่ย ความสำเร็จ ผู้สำเร็จการศึกษา เอ้า ผมเพิ่งได้เหรอ ผมได้แล้วนี่ นี่ไง ไป เกลือตลอดเลย แต่นี่แหละ 5 อัน เฮ้ย อ่ะ อันนี้ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ 8 อัน ไม่เอา เอาอันนี้ครับ ได้นี้ 3 วัน ผมไม่ได้ใช้อันนี้แล้วดิ เนี่ย ผมอยากได้ไอ้พวกไอ้สกินนี้พวกเนี้ย ไม่มีออร่า ไม่มีอะไรก็ผมก็อยากได้อยู่นะ 55 อันนี้เหรอ 50 15 อันละ 5 อัจฉริยะ 120 ซื้ออะไรได้ <coughs> ผมสกินปืนดีกว่า เอ้า สกินอันนั้นหมดแล้วเหรอ สายฟ้า ผมนึกว่ามันถาวร ฮะ ผมได้ถาวรตอนไหน โอ๊ย ผมลืม ผมเป็นคนขี้ลืม นี่ อันละสอง ก็จะเป็นคันถ้าแม็กเลยอ่ะ มันจะเป็น28พอดี แล้วผมก็จะน่าจะเหลือหนึ่ง เก็บตังค์ไปซื้อสเก็ตบอร์ด ไอ้รถปุ๊กสปุกนิกดีกว่า โอเคแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีครับ ป้าว